สงกรานต์ปีนี้ชุ่มฉ่ำเป็นพิเศษเลยนะครับ เพราะว่ามากับฝนพรุ่งนี้รับเต็มๆอีก1วัน ติดตามกับคุณจันทิมา ศิลชาติครับ
สวัสดีปีใหม่ไทยค่ะ ปีนี้เริ่มต้นกับความชุ่มฉ่ำกับฝนหนักบ้างเบาบ้างแต่ละพื้นที่ก็แตกต่างกันไปนะคะ วันนี้ในหลายพื้นที่ก็ได้รับผลกระทบจากพายุฤดูร้อนกันแล้วค่ะสำหรับวันพรุ่งนี้นะคะยังมีโอกาสเกิดขึ้นได้ต่อนะคะ ต้องเฝ้าระวังอย่างเข้มข้นต่อเนื่องอีก 7 จังหวัดด้วยกันค่ะ มาดูพื้นที่เสี่ยงที่ต้องเฝ้าระวังในวันพรุ่งนี้นะคะ เตรียมตัวรับพายุฤดูร้อนกันได้เลยค่ะ ในโซนจังหวัดแม่ฮ่องสอน ตาก กาญจนบุรี ราชบุรี สมุทรสงคราม สมุทรสาครนะคะ รวมทั้งที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลด้วยค่ะ ยังได้รับผลกระทบจากมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากประเทศจีน ที่ได้แผ่เข้ามาปกคลุมในพื้นที่ตอนบนของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และทะเลจีนใต้ก็ทำให้ตัวลมตะวันออก และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดเอาความชื้นเข้ามายังไม่หยุดหย่อนนะคะ มาเจอกับอากาศร้อน ก็ทำให้เกิดการปะทะกันนะคะ เกิดฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงฟ้าผ่าลูกเห็บตก พรุ่งนี้ระวังต่ออีก1วันค่ะ ภาคเหนือเสี่ยงพายุฤดูร้อน ฝนลมแรงลูกเห็บตก 60% ของพื้นที่ มีฝนมาช่วยคลายร้อน อุณหภูมิสูงสุด 26-34 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือรอดพ้นจากพื้นที่เสี่ยงพายุฤดูร้อนแล้ว มีโอกาสเกิดพายุฝนฟ้าคะนอง 10% ของพื้นที่เท่านั้น อุณหภูมิสูงสุด 32-35 องศาเซลเซียส ภาคกลางยังเสี่ยงพายุฤดูร้อน 60% ของพื้นที่ อุณหภูมิสูงสุด 34-36 องศาเซลเซียส กรุงเทพมหานครมีพายุฤดูร้อน 60% ของพื้นที่ อุณหภูมิสูงสุด 34-36 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกมีพายุฤดูร้อน 70% ของพื้นที่ อุณหภูมิสูงสุด 33-35 องศาเซลเซียส ทะเลคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยมีฝน 30% ของพื้นที่ ส่วนมากจะตกที่เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ สงขลา ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิสูงสุด 33-36 องศาเซลเซียส ทะเลคลื่นสูง 1 เมตร มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งอันดามันมีฝน 40% ของพื้นที่ ส่วนมากจะตกที่ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิสูงสุด 33-35 องศาเซลเซียส ทะเลคลื่นสูง 1 เมตร มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร รู้ก่อนได้เตรียมตัวก่อนผลกระทบย่อมน้อยลงนะคะ วันนี้จันทิมาลาแล้วค่ะ
สงกรานต์ละสิ